อยากใส่ชุดสวยๆ อย่างเช่นชุดนี้ถ้ามีหน้าอกก็จะสวยขึ้นถูกไหมคะ ก็จะทำให้ดูสมส่วนมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ใบตองนะคะ พัชรพรสุวรักษาค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเอเซียนะคะ แล้วก็ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วก็ได้ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซีค่ะ อยากใส่ชุดสวยๆ อย่างเช่นชุดนี้ถ้ามีหน้าอกก็จะสวยขึ้นถูกไหมคะ ก็จะทำให้แบบว่าดูกระฉับกระเฉงแล้วก็ทะมัดทะแมงขึ้น ดูสมส่วนมากขึ้นค่ะ ก็คือศึกษาหาข้อมูลมาเรื่อยๆนะคะ อยากได้ที่ที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่แนะนำมาด้วยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็ค่อนข้างอุ่นใจและว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าฉุกเฉินอะไรนะคะ ก็คือโรงพยาบาลก็สามารถรับรองแล้วก็คุ้มครองตัวเราได้ด้วยค่ะ ตอนแรกที่คิดไว้จะแค่ สามร้อย แต่ก็คือมาลองแล้วมาจับดูแล้วก็คือถ้า สามร้อยยี่สิบห้า มันก็ไม่ได้ดูแบบว่าเป็นสาวเซ็กซี่เกินไป หรือว่าไม่ได้ดูโอเวอร์เกินไปที่จะทำนะคะ ก็คิดว่า สามร้อยยี่สิบห้า น่าจะเหมาะสม แล้วหลังทำจะเป็นยังไงนะคะ ก็รบกวนติดตามรีวิวนะคะ ได้ที่รีวิวนี้นะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักฟื้นแล้วนะคะ ก็เบื้องต้นได้มีการเตรียมตัวนะคะ ก็คืออาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็มาอยู่ในห้องนี้รอผ่าตัดเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ จากทำหน้าอกไปนะคะ ที่ใบตองทำก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะ ที่นี่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ ความรู้สึกเนี่ย ตอนแรกๆก็อาจจะแปลกๆหน่อยที่แบบว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่ตรงหน้าอกเพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ ชินแล้ว ตอนนี้ไม่รู้สึกว่ามีอะไรสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเลย เหมือนเป็นเนื้อจริงๆอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนตัวที่ประทับใจนะคะ ก็จะมีเรื่องของคุณพยาบาลคุณหมอนะคะ ที่มีการติดตามหลังทำนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาถ่ายรูปไม่ต้องหันหลังอย่างเดียวแล้วหันหน้าได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ เพื่อให้ตัวเองสวยขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นนะคะ แนะนำนะคะที่นี่โรงพยาบาลเอเชียแห่งนี้ทำให้คุณสวยได้ทุกอนูจริงๆค่ะ ดูแลหมดครบจบที่นี่เลยค่ะ